สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของรายการคนคุยข่าวครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง NBT 11 ภาคกลางแห่งนี้ครับนอกจากทางทีวีนะครับทุกช่องทางออนไลน์ของเราถ้าติดตามรับชมรายการนี้ได้ทั้งสดและย้อนหลังครับช่วงแรกของรายการคนคุยข่าววันนี้ครับจะคุยถึงสถานการณ์น้ำท่วมแต่ว่าไม่ได้อัปเดตสถานการณ์นะครับคุยถึงมาตรการต่างๆที่หน่วยงานของทางรัฐบาลโดยทางศูนย์สปช.เนี่ย ศูนย์ชื่อเต็มๆยาวนะเอาว่าสปช.ก็แล้วกันที่มีท่านรองนายกภูมิธรรมเป็นประธานศูนย์นะครับคอยอำนวยความสะดวกอำนวยการบริหารจัดการทุกๆอย่างตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกแพทองธารนะครับแล้วทางสปช.เนี่ยก็มีการไปตั้งศูนย์ส่วนหน้าโดยเฉพาะที่เชียงรายด้วยนะเพื่อบริหารจัดการในพื้นที่ให้ทันท่วงทีนะขณะที่มาตรการนะเราเริ่มต้นมาจากมาตรการในการช่วยเหลือเรื่องของค่าไฟฟ้ากันละกันนะครับในพื้นที่ที่น้ำท่วมแม้ว่าจะมี หลายๆพื้นที่จะบอกว่าส่วนมากก็ได้ที่ความจริงคงจะแทบไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยคืออยู่บ้านไม่ได้บ้านบางหลังได้รับความเสียหายมากพอสมควรนะครับน้ำไฟแน่นอนก็ถูกตัดอยู่แล้วทั้งน้ำทั้งไฟเลยนะฮะใช้เวลามากอยู่กว่าจะคืนนะกว่าจะต่อไฟกลับเข้าไปในพื้นที่ต่อน้ำลำเลียงกลับเข้าไปในพื้นที่เนี่ยใช้เวลาอยู่ส่วนมาตรการในการให้ความช่วยเหลือก็ออกมาแล้วนะครับย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในส่วนของมาตรการที่ว่านี้นะครับเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อน ของประชาชนก็แล้วกันนะครับเป็นมาตรการสำหรับผู้ใช้ไฟบ้านที่อยู่อาศัยรวมถึงกระทั่งที่เป็นกิจการขนาดเล็กๆก็ได้นะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ทางราชการประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัตินะครับจากอุทกภัย ก็จะเป็นคนที่เข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการนี้ของทางรัฐบาลนะครับสำหรับมาตรการที่ว่าจะแบ่งออกเป็น2เดือนก็คือค่าไฟฟ้าสำหรับเดือนกันยานะครับบินเดือนกันยาปี67นะพื้นที่ไหนลองดูสิฮะจังหวัดของเราบ้านที่เราอยู่เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากอุทกภัยหรือไม่ นะ ราชการมีการประกาศหรือเปล่าถ้าประกาศเนี่ย ไม่เก็บค่าไฟเลยนะครับยกเว้นให้เลยสำหรับเดือนกันยา ขณะที่ช่วยให้อีกเดือนหนึ่ง คือเดือนตุลาคมนะครับบิลเดือนตุลาคมปี 67 บิลค่าไฟเดือนนี้จะ ลดค่าไฟฟ้าให้ 30% นะครับแล้ว กำหนดให้เป็นส่วนลดก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแปลว่าค่าไฟดิบๆเพียวๆเลยเนี่ยเท่าไหร่ลดก่อน 30% ลดไปก่อนแล้วค่อยคำนวณภาษีนะเอาว่าไอ้ขั้นตอนนี้ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้คิดหรอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวการไฟฟ้าก็คำนวณให้แหละแต่เอาให้ทราบไว้ว่าลด 30% นะครับจากที่เราใช้จริงนะก็กันยาไม่เก็บเลยเนี่ยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยซึ่งความจริงเดือดร้อน หลายๆเรื่องอยู่แล้วนะฮะก็ช่วยตรงไหนได้รัฐบาลก็พยายามที่จะหาช่องทางในการช่วยท่านทุกๆเรื่องนี่คือหนึ่งในนั้นแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยสำหรับค่าไฟฟ้านะครับส่วนความช่วยเหลือด้านอื่นนะฮะคือเงินสำหรับ ช่วยเหลือเยียวยา บ้านนะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะที่จังหวัดเชียงรายนะครับอันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกลาง 3,045 ล้านบาทเพื่อที่จะนำไปจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยปี 67 น้ำท่วมปีนี้ ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายก่อนโดยให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยรับผิดชอบไปดำเนินการนะครับนำเงินส่วนนี้ไปกระจายให้กับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่ประสบอุทกภัยในปี 67 นี้แล้วกระทรวงมหาดไทยก็อัปเดตนะครับผู้ประสบภัยชุดแรกขณะนี้เข้าใจว่าคงจะได้รับเงินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคงจะรอสำหรับชุดใหม่ๆหลังจากที่ชุดแรกเรียบร้อยแล้วคือมีการรวบรวมเอกสารนะมากมายเลยนะ 3,623 ครัวเรือนในพื้นที่ 3 อำเภอย้ำนะครับนี่คือชุดแรกเท่านั้นเดี๋ยวหลังจากนี้มีอีกใน 3 อำเภอก็คืออำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สายและอำเภอขุนตาลเพื่อที่จะนำไปประกอบเป็นหลักฐานนะครับในการโอนเงินเยียวยา ชุดแรกให้ เอกสารทั้งหมดนี้ 3,000 กว่าชุด 3,623 บ้านนี้นะครับก็ถูกส่งไปให้ ธนาคารออมสินสาขาในพื้นที่แต่ละอำเภอเหล่านี้ของจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองอำเภอแม่สายอำเภอขุนตาล ธนาคารออมสินรับไปนะเพราะว่า มหาดไทยโดยทางรัฐบาลก็เลือกในธนาคารของรัฐคือออมสินจัดการเรื่องนี้ส่งเอกสารไปให้ออมสินสาขาในพื้นที่ ดำเนินการโอนเงินนะแล้วก็มีการออกกำหนดการโอนเงินมาก็คือ 27 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกชุดแรกของชุดแรกเลย กลุ่มแรกนะโอนเงินให้สำหรับท่านที่เป็นลูกค้าของออมสินมีบัญชีธนาคารออมสินอยู่นะของออมสินเขาเองเนี่ยโอนให้ก่อนเลย 27 กันยายนโอนให้จนกระทั่งหมดนะพอหมดแล้วจะหมดกี่โมงก็ตามแต่ท่านที่ ใช้บัญชีธนาคารอื่นนะก็จะโอนให้ภายในวันนั้นเหมือนกันแหละเสร็จของออมสินเมื่อไหร่ธนาคารอื่นรอต่อเลยและก็จะโอนไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบทั้งหมด 3,623 ครัวเรือนในพื้นที่ 3 อำเภอจังหวัดเชียงรายอันนี้เป็นเฉพาะ ชุดแรกเท่านั้นนะครับที่ได้รับนะเยียวยาในส่วนนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ทั้งในส่วนของเชียงรายเองอีกนะดียังไม่ใช่ว่าหมดยังมีอีกมากนะครับที่ประสบภัยเพราะว่าน้ำป่าคราวนี้รุนแรงมากจริงๆแล้วก็มีผู้ได้รับความเสียหายเยอะในส่วนของเงินเยียวยาเนี่ยท่านอย่างงงนะคือจะมีหลายชุดนะทั้งในส่วนนั้นแล้วก็เดี๋ยวมีอื่นๆของหน่วยงานต่างๆด้วยส่วนอันนี้ครับข้อสั่งการของนายกแพทองธารนะครับสั่งการไปยังหน่วยงานต่างๆนะฮะเพื่อที่จะรองรับในฤดูกาลน้ำหลากปี 67 นะครับแต่ละหน่วยงานนะทั้งเรื่องของการบริหารจัดการเขื่อนเจ้าพระยานี่ ชลประทานก็ต้องไปดูแหละเขื่อนเจ้าพระยาเป็นไงบ้าง เขื่อนหลักๆของเราทั้งหมดน้ำขณะนี้เป็นอย่างไรรองรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ผันน้ำเข้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เหมาะสมนะ แจ้งข้อมูลการปล่อยน้ำกับประชาชนเนี่ยที่อยู่นอกคันกั้นน้ำให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อย1วัน เป็นข้อสั่งการที่น่าสนใจนะซึ่งความจริงแล้วเข้าใจว่าทางชลประทานก็ดำเนินการอย่างนี้ นะตามบัญชาของท่านนายกนะด้วยดีเสมอมาก็คือแจ้งล่วงหน้าให้ชาวบ้านได้รู้ก่อนนะ ความจริงคาดการได้เลยว่าปล่อยน้ำไปเท่านี้เนี่ยกับระดับน้ำเดิมที่มีอยู่นะใน ลำน้ำนั้นๆเนี่ยจะทำให้พื้นที่ไหนน้ำล้นตลิ่งสูงกี่เซนติเมตรเนี่ยจะแช่อยู่สักกี่วันถึงจะระบายหมดก็คาดการได้ขนาดนั้นแล้วก็มีการ แจ้งนะชาวบ้านให้ทราบล่วงหน้านะครับขณะที่นะกระทรวงมหาดไทยนายกสั่งการตรวจสอบความเดือดร้อนและให้ความช่วยเหลือนะประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะทั้งเรื่องของ อาหารการกินนะศูนย์อพยพ หน่วยงานไหน ยังเข้าไปช่วยไม่ทันเนี่ยหลักๆความจริงก็คือมหาดไทยนี่แหละ นะปภ.มีทุกที่สังกัดมหาดไทยเนี่ยก็จะไปให้ความช่วยเหลืออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักร ประสานมากำลังพลไม่พอเอาไปสกิดทหารในพื้นที่มาช่วยกันนะครับนี่มหาดไทยก็รับเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้แล้วก็เนี่ยผู้ว่ากรุงเทพผู้ว่านนทบุรี ผู้ว่าปทุมธานีเนี่ยกรุงเทพปริมณฑลนายกบอก เรื่องของการพร่องน้ำ ในคลองสาขาขนาดนี้เท่าที่มีอยู่เนี่ยลองดูด้วยนะ เวลาที่น้ำจะมาจากเหนือจากภาคกลางไหลลงมาเนี่ย จะมากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยน้ำคลองสาขาเราพร้อมรับหรือเปล่า นะ ถ้า มันดูจะไม่พอเนี่ยถ้ามันมาก้อนขนาดนี้เดี๋ยวล้นแน่นายกก็บอกก็พร่องออกไปบ้างนะครับเพื่อที่จะรองรับ นะและนอกจากน้ำที่มาจากที่อื่นนี่ ฝนนี่แหละ กรุงเทพไม่ค่อยกลัวน้ำอื่นหรอก กลัวฝนตกที่ตัวเองนั่นแหละ ตกหนักๆเข้า ไอ้แอ่งกระทะเราเนี่ย ท่วมจมฝนนี่แหละ นะเพราะฉะนั้น คลองสาขาก็ระวังเรื่องของฝนไว้ด้วยสำหรับในพื้นที่ของกรุงเทพนะนอกเหนือจากฝนเนี่ยนายกก็พูดถึงเรื่องของน้ำทะเลหนุนด้วยนะน้ำทะเลหนุนก็ทำให้แทนที่น้ำมันมาเท่านี้แทนที่จะไม่ท่วมอาจจะท่วมได้เพราะว่าระบายไม่ได้น้ำมันสูงอยู่ปัจจัยเหล่านี้ก็ดูพร้อมพรั่งกันทั้งหมดนะครับนี่สั่งการไปเรื่องของการ ตรวจสอบเครื่องสูบน้ำประตูระบายน้ำมาดูให้พร้อมนะครับขยะผักตบชวาเนี่ยคอยกำจัด นะไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการสูบน้ำเนี่ยแล้วก็ระบายน้ำออกจากพื้นที่เนี่ยสั่งการท่านผู้ว่าทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทางชลประทานด้วยนี่นะครับ ก็สั่งการหน่วยงานของทางราชการนะส่วนเราประชาชนเราคงต้องช่วยกันนะเลิกสักทีนะที่นอนโซฟาทิ้งลงน้ำ <laughs> ไม่คิดว่าปลามจะกินเลยไงก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ <laughs> มันก็ไปอุดตันท่อระบายน้ำอุดตันไอ้ที่ระบายแล้วน้ำก็จะท่วมเรานี่แหละนะกรุงเทพก็ต้องคอยไปเก็บขยะชิ้นใหญ่เนี่ย นอกเหนือจากขยะผักตบชวาก็มีสิ่งของเหล่านี้แหละ นะที่อยู่ในน้ำนั้นไปไหนไม่ได้กรุงเทพก็ต้องคอยไปจัดการนะครับ ปริมณฑลด้วยแหละ มีปัญหาเรื่องของขยะชิ้นใหญ่นะฮะอ้าว ส่วน บางพื้นที่นะที่ หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยทางพาณิชย์ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของสินค้าราคาถูกมาแล้วครับธงฟ้าราคาประหยัด ของราคาถูกสินค้าที่จำเป็นกับการอุปโภคบริโภคต่างๆนี่เตรียมแล้วเพื่อที่จะ จัดในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เข้าใจว่า ในแต่ละจังหวัดเนี่ยไปจัดแต่ละอำเภอยังได้เลยนะใช่ไหมจะมาจัดที่ ส่วนกลางอำเภอเมืองอย่างเดียวเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยไปแต่ละอำเภอเลย พาณิชย์พยายามที่จะทำให้มากที่สุดนะครับเอาสินค้าราคาถูกกะปิน้ำปลา ไข่ไก่ เนื้อหมูเนื้อไก่นะต่างๆเนี่ยเอาไปจำหน่ายให้กับชาวบ้านในราคาถูกด้วยความร่วมมือจากทางภาคเอกชนด้วยนะซึ่งแน่นอนเขาก็มีความอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านด้วยอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็ขายของกันแบบราคาถูกๆร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะนี่ก็พร้อมและพาณิชย์เดี๋ยวรอน้ำลดนะฮะส่วนพื้นที่ที่ ยังมีสถานการณ์อยู่เนี่ย ทหารโดยทางกลาโหมนี่นะครับก็ระดมกำลังและระดมยุทโธปกรณ์นะครับเข้าไป ช่วยเหลืออยู่ตลอดในพื้นที่ที่ น้ำไปละ นะภาคเหนือเราเห็นภาพนะ ดินเป็นเมตรเลย เป็นโคลน อยู่ในบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ย ลำบากมากนะในการกำจัดเองเอาว่าเป็นไปไม่ได้ก็แล้วกันที่เราจะใช้จอบใช้เสียมใช้พลั่ว ไปลุยโคลนออกทั้งหมดนั่นเองเป็นไปไม่ได้ก็อาศัยพี่ๆเหล่านี้อาศัยอุปกรณ์ที่เขามีเนี่ย นะอาศัยแรงเขาด้วยเนี่ย แข็งแรงจริงๆนะทางทหารก็จะคอยมาช่วยเคลียร์พื้นที่ให้ฟื้นฟูนะ บางคนบอกเหมือนสร้างเมืองใหม่เลยอะทุกอย่างมัน แทบจะพังไปหมดนะครับก็เก็บกวาดทำความสะอาดดูดโคลนสูบออกนะทางภาคเหนือนะฮะนี่ทางกลาโหมก็ ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เลยอันนี้ย้ำอีกทีนะครับเคยเล่าให้ฟังไปแล้วล่ะ นะข่าวปลอม พายุ <laughs> จะเข้าไทยโน่นนี่จะมาทางเวียดนาม มันใครก็ไม่รู้นะที่โพสต์เนี่ยรู้แหละแต่จะไปเอ่ยเขาเลย นะไม่น่าเชื่อถือหรอก หน่วยงานที่เราจะติดตามข่าวกันเวลาพยากรณ์อากาศเนี่ยคือกรมอุตุนิยมวิทยา ต้องย้ำไหมไม่ต้องย้ำมันมีช่องทางทั้งทางเว็บไซต์ นะที่เราเข้าไปง่ายมากเลย มี เฟซบุ๊กนะครับของกรมอุตุแล้วก็ถ้าอย่างนี้ละกันอ่านเข้าใจยากภาษาพยากรณ์อากาศ ลมตะวันออกเฉียงใต้เฉียงเหนืออะไรไม่รู้งงดูข่าวก็ได้ดูข่าวเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์อะไรต่ออะไรเนี่ยที่เราพยายามย่อยให้ง่ายฝนจะตกประมาณวันไหนวันไหนพื้นที่ไหนพายุถ้าจะมาจริงๆนะ เราก็บอกเราไม่อุบไว้หรอกใช่ไหมเราเล่าให้ฟังหมดแหละเพื่อที่จะเตรียมการกัน อันนี้มั่วนะมั่วมั่วมั่ว มั่วมากไม่จริงเหรอฮะ ข่าวปลอมนะครับก็ต้องอย่าไปแชร์นะครับอย่าไปส่งต่อนะสร้างความเข้าใจผิดกันแล้วก็ตื่นตระหนกด้วยช่องทางการติดตามข่าวสารทั้งเรื่องของสถานการณ์น้ำเรื่องของการแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของพยากรณ์อากาศอะไรก็ตามแต่เนี่ยติดตามจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะครับติดตามจากสำนักข่าวที่ท่านไว้ใจท่านชอบดูสื่อช่องไหนก็ดูช่องนั้นแหละเอาที่เชื่อถือได้นะครับส่วนข้อมูลที่แชร์กันในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลมีเดียเนี่ยเอาไวเร็วจริงแต่ว่าเราก็ตรวจสอบก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนที่เราเองจะเชื่อนะก่อนที่เราเองจะส่งต่อไปให้เพื่อนทางไลน์นะครับโดยเฉพาะข่าวที่อ่านแล้วเราลองสังเกตตัวเองนะ ข่าวไหนที่เราอ่านแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ย ตกใจอะแบบเรื่องใหญ่อะต้องรีบส่งต่อให้เพื่อนเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยวแย่แน่ไอเดียยิ่งต้องใจเย็นเลย ใช่ไหม ดูมีแววน่าจะปลอมตรวจสอบก่อนครับตรวจสอบก่อนแล้วก็เช็คข่าวจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับในช่วงของสถานการณ์ที่มัน เป็นที่น่ากังวลแต่บางทีเข้าใจแหละข่าวมาด่วนๆอยากจะส่งต่อให้เพื่อนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแต่บางทีก็อาจจะเป็นข่าวปลอมได้นะครับก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาสวนป่าริมธาร ถูกปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ป่ารกร้าง สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โคกหนองนาสวนป่าริมธาร สร้างบนเนื้อที่ 15 ไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลนาเริก อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โดยมีฐานการเรียนรู้ที่ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน 9 ฐาน และฐานการเรียนรู้ที่จัดทำด้วยงบประมาณส่วนตัวอีก 15 ฐาน รวม 24 ฐาน โดยมีดร.สุดใจผ่องแผ้วเป็นเจ้าของพื้นที่
ท่านพัฒนาการจังหวัดนะคะท่านได้เชิญชวนให้เข้าร่วมกับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะซึ่งเป็นของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะพี่หน่อยก็เลยสมัครเข้าไปแล้วก็ไปฝึกอบรมที่นครนายกก็ได้รับความรู้เนี่ยมากมายเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้อบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้เริ่มเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็ทดลองทำอยากจะใช้ชีวิตแบบบั้นปลายที่แบบอยู่ที่ดินที่แบบเงียบๆสงบสงบนะคะแล้วก็ได้ปลูกผักบริสุทธิ์ทานแล้วก็มีไข่บริสุทธิ์กินอะไรประมาณนี้ก็คือแบบตั้งใจ
กว่า 3 ปีแล้วที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งดร.สุดใจเล่าว่า การศึกษาค้นคว้าการเพาะปลูกที่สร้างรายได้ดีที่สุดในโคกหนองนาแห่งนี้ คือมะนาวสายพันธุ์แป้นสุกประเสริฐ สร้างรายได้เม็ดงาม จำหน่ายได้ทั้งกิ่งพันธุ์และผล ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 กินอยู่อย่างพอเพียง
ได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้นะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักแล้วก็มีความรักนะคะที่ พระองค์ท่านนะคะ พ่อหลวงรัชกาลที่9เนี่ยได้ทรงมอบให้กับปวงชนชาวไทยพี่หน่อยปลูกมะนาวไม่เป็นนะคะตอนนี้เราจะปลูกมะนาวทำยังไงล่ะตั้งใจว่าจะปลูกสัก100ต้นเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงแต่เราไม่ได้ปลูกทีเดียว100ต้นนะคะเริ่มต้นจาก2ต้นก่อนนะคะแล้วก็ไปดูคลิปประมาณ20คลิปเบื้องต้นเฉพาะมะนาวอย่างเดียวแล้วก็ยังมีเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะแค่ต้นเดียวเนี่ยก็สามารถสร้างเงินให้เราไม่ต่ำกว่า 50,000 กว่าบาทแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ต้นเดียวค่ะ
ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตสวนป่าริมธาร มีประชาชนเข้ามาศึกษาดูงานจำนวนมาก เพื่อศึกษาเรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบของการบริหารจัดการโคกหนองนา เรียนรู้และต่อยอด สู่การสร้างอาชีพให้คนในชุมชนอย่างยั่งยืน
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐ แอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็ว ง่าย ครบ จบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
กลับเข้ามาอยู่กันต่อกับรายการคนคุยข่าวนะครับสำหรับช่วงที่จะคุยเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 นะครับหรือนิกเนมเขาก็คือเงินหมื่นก็แล้วกันนะหรือจะเรียกเงินดิจิตอลก็ตามแต่ว่าในเฟสนี้ยังไม่ใช่ในเฟสแรกนี้แน่นอนนะครับว่าเป็นเงินที่โอนเข้าไปสู่บัญชีนะที่ท่านผูกไว้กับพร้อมเพย์สำหรับกลุ่มนะคนที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกบัตรคนจนกันนั่นแหละ อันนี้แล้วก็กลุ่มของคนที่นะมีบัตรประจำตัวคนพิการ นะก็ไม่อยากใช้คำว่าคนพิการคือคนพิการเนี่ยถ้าหากว่าท่าน ไม่ได้มาลงทะเบียนกับหน่วยงานภาครัฐไม่ได้มีบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ย ท่านยังไม่เข้าในกลุ่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนพิการเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาทำบัตรอันนี้ไว้นะมีบัตรประจำตัวเวลาที่มีโครงการแบบนี้หรือแม้แต่ทุกๆเดือนเนี่ยเขามีเงินที่จะโอนให้ท่านนะครับในการช่วยเหลือท่านทุกๆเดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็กลุ่มบัตรคนจนด้วยรวมกันเนี่ย14 ล้าน5แสนรายนะโอนให้ครบแล้วหมายถึงว่าใน รอบโอนเงินรอบแรกเนี่ยครบแล้วแต่มี 300,000 กว่ารายที่ว่านี้ยังไม่ได้เงิน 381,287 คน ไม่แน่ใจท่าน อาจจะเอ๊ะทำไมรัฐบาลยังไม่โอนให้เนี่ยมีเนี่ยบัตรคนจนเนี่ย มีบัตรคนพิการเนี่ยสมมติยังไม่ได้ 300,000 กว่าท่านตรงนี้คือมีปัญหาตามเนี่ย ยังไม่ได้บางคนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลยนะกับเลขบัตรประชาชนของท่านนะหรือบางคนบัญชีไม่ได้เคลื่อนไหวนานๆแล้วธนาคารเขาไปปิด เพราะฉะนั้นโอนเงินเข้าพร้อมเพย์โอนไม่ได้บัญชีไม่มีถูกปิดไปแล้วหรือเลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องและไม่แน่ใจว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยอาจจะเกิดจากเราหรืออาจจะเกิดจากความผิดพลาดของระบบก็ตามทีถ้า มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ แต่ละเดือนละเดือนเนี่ยได้รับเงินนะไป ซื้อข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่เคยแล้วก็ตามเนี่ยทุกเดือนอยู่แต่ว่ายังไม่ได้หรือมีบัตรคนพิการแต่ว่ายังไม่ได้บัญชีคงจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ 380,000 กว่าคน ไปติดต่อธนาคารเพื่อแก้ไข ตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะครับนะรัฐบาลเขาจะโอนเงินนะให้ซ้ำย้ำอีก3ครั้งเท่านั้นก็คือ22ตุลา22พฤศจิกายนและ22ธันวาทำไมต้องโอนถึง3ครั้งก็เผื่อให้เวลาท่านนี่แหละนะถึงเดือนธันวานู่นนะในการรับเงินหมื่นก้อนนี้ไม่ได้หมายความว่าถึง22ก็เดี๋ยว21ค่อยไปทำ <laughs> ก็เฉียดฉิวไปหน่อยทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะถ้าโอน22ตุลาเงินหมื่นเข้าแล้ว22พฤศจิกาก็ไม่โอนเท่านั้นแหละแบบนี้เก็บตกให้จนหมดถ้าจนถึงกระทั่ง22ธันวาแล้วนะยังโอนไปแล้วไม่เข้าสักทีบัญชียังไม่มีการเข้ามาดำเนินการแก้ไขเนี่ยเขาก็จะถือว่าท่านเนี่ยสละสิทธิ์แล้วล่ะคงจะไม่เอาแล้วนะครับสำหรับการร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี67อันนี้นะครับอันนี้ก็อัปเดตให้ทราบกันถึงความคืบหน้าของโครงการสำคัญที่ติดตามกันมานะครับเงินหมื่นนะของรัฐบาลนี้ครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาเลยนะครับสวัสดีครับ